สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมเช้านี้เนาะอากาศ 16 15 16 องศานะครับบนภูเขาอากาศดีมากเลยฮะอากาศเย็นนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาปลูกคำกิ่วคำกิ่วกำลังจะออกดอกนะครับผมเอื้องคำกิ่วนะครับผมเอื้องคำกิ่วเห็นไหมฮะดอกกำลังออกแล้วช่อดอกมาซูมดูช่อดอกเลย ซูมดูช่อดอกเห็นไหมฮะดอกกำลังแทงออกครับผม อ่ะฮะกล้วยไม้ป่าเวลาเขาจะออกดอกเขาจะทิ้งใบแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเขาก็จะทิ้งใบแบบนี้เลยทั้งหมดเนาะผมก็จะมีงานกอแบบนี้เลยนะผมงานกอใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะพามาปลูกเดี๋ยวผมจะพามาปลูกนะคะปลูกคำกิ่วเนาะเอาไว้ข้างๆโรงรถเลยอ่ะผมก็จะมีวัสดุปลูกง่ายๆเลยนะครับผมเอาเสามาติดแบบนี้นะฮะแล้วก็เอากาบมะพร้าวมัดติดแบบนี้เพื่อให้เขาอุ้มน้ำนะครับผมต่อไปผมก็แปะแบบนี้เลย ผมก็จะแปะแบบนี้เลยนะครับผมแปะให้เป็นกอเลยให้จะได้เป็นกอใหญ่เวลาออกดอกจะได้สวยเนาะ เวลาออกดอกจะได้สวยตอนนี้กล้วยไม้ต่างๆกำลังจะแทงช่อดอกนะครับผมเขาก็จะสู้ผอมหน่อยนิดนึงนะครับผมเขาจะสู้ผอมหน่อยนิดนึงเนาะเป็นไม้ป่าแท้นะครับผมเอื้องคำกิ่วนะครับผมเอื้องคำกิ่วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมัดติดแบบนี้เลยเอื้องคำกิ่ว มัดติดแบบนี้เลยให้เป็นกอเวลามันออกดอกมันจะได้เป็นกอสวยครับผมจะได้ออกมาแบบสวยสะพรั่งนะครับผม คำกิ่วตัวนี้ทางเพจเรามีจัดจำหน่ายนะครับผมไม้ใหญ่แบบนี้เลยพร้อมออกดอกนะไม้ใหญ่แบบนี้เลยพร้อมออกดอกผมขายอยู่ที่กิโลกรัมละ800 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ800 บาทนะสำหรับเอื้องคำกิ่วกำลังแทงช่อดอกทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกแบบนี้เลยสำหรับใครที่รับไปอยากจะรับไปใส่กระถางแขวนหรือว่าเอาไปมัดติดต้นไม้มัดติดตอแบบนี้แบบผมแบบนี้ก็ได้เลยนะครับผม นี่ครับผมก็มัดติดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมัดต่ออีกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกจะจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม800 บาทนะครับผม4กิโลกรัมนะครับผม4กิโลกรัมผมให้พิเศษเลย 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม4กิโลกรัม 2,000 บาทนะครับผมสุดคุ้มครับผมงานไม้ใหญ่ไม้กอแบบนี้เลยไม้เบาครับผมช่วงนี้ กล้วยไม้จะเบานิดนึงเพราะว่า เขาจะสู้ผอมนิดนึงเพื่อเตรียมออกดอกเป็นวิถีของไม้ป่าเป็นปกติไม่ต้องตกใจครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วบอกว่ามันซูบมันผอมเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะ สำหรับเอื้องคำกิ่วนะครับผม ติดไปแล้วหนึ่งกอแบบนี้เลยง่ายๆนะครับผมกล้วยไม้พวกนี้เขาจะเป็นไม้รากอากาศครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหมผมติดกุหลาบเผือกก็จะติดไว้อย่างนี้เลยง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ปีหน้าต่อไปว่ามันจะแบบว่าเลื้อยขึ้นมาเป็นกอสวยไหมนะครับผมต่อไปเลยก็เป็นกอใหญ่กอนี้นะครับผมก็จะแปะกอใหญ่กอนี้เลยจะแปะห้อยหัวหรือเอาขึ้นก็ได้นะผมแล้วแต่ทิศทางของไม้มันจะเป็นมาแบบนี้เลยไม้ป่านะ สวยครับเป็นกอใหญ่ กอใหญ่สะพรั่งสวยเลยแหละเวลาออกดอกเวลาออกดอกจะอลังการมากครับผม ปีนี้เขาอาจจะยังไม่ฟื้นตัวเนาะแต่ปีต่อไปนะครับผมถ้าเราเอามัดติดอย่างนี้แล้วถ้าเขาติดกันเป็นหมู่มวลเป็นกอแล้วอะ งานจะออกมาสวยมากเป็นกอใหญ่คือสวยมากเลยแหละ เวลาเขาออกดอกดอกก็จะหอมค่ะ ความพิเศษของกล้วยไม้ป่าคือดอกหอมครับผม ดอกหอมแล้วก็หายาก อันนี้ผมจะติดเป็นกอใหญ่เลย ข้างๆเอาไว้ข้างๆกันกับ ข้างล่างก็จะเป็นคำหลวงคำหลวงก็กำลังจะออกดอกผมก็ติดเป็นกอไว้เลยประดับไว้หน้าบ้าน คำหลวงแบบนี้นะครับผม <coughs> แล้วก็ข้างบนก็เป็นคำกิ่ว ข้างๆก็จะมีช้างครับผม ช้างป่า ช้างฟาร์ม แล้วก็จะมีทั้ง เอื้องผึ้งติดไว้นิดหน่อย ข้างๆไปอีกก็จะเป็น ตัว กุหลาบเผือก ติดไว้หมดเลยนะครับผม ไว้สวยๆเลย แบบนี้เลยง่ายๆ ไม่ต้องแบบอะไรมาก เวลาเขาออกดอกจะได้สวยๆ สำหรับใครที่สนใจเอื้องคำกิ่วนะเอื้องคำกิ่วกำลังแทงตาดอกนะครับผมกำลังแทงตาดอกทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 สอบถามนะคะก็สั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับผมสอบถามแล้วสั่งซื้อได้เลย มีเก็บปลายทางนะผม1กิโลกรัม800 บาท 4กิโลกรัม 2,000 บาทนะครับผมงานกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย ไม้เบาครับผมหน้านี้นะครับไม้หน้านี้เบาเบาซื้อไปคุ้มค่าครับผมสำหรับผู้บริโภคก็จะคุ้มค่า เพราะไม้มันเบาครับ ไม้เบามาก <coughs> เวลา ชั่งกิโลก็จะได้เยอะครับผม สำหรับไม้กอสวยๆแบบนี้ ซื้อไปเลย 4 กิโลเกาะแบบสวยๆแบบนี้เลยเป็นกอใหญ่ๆเนาะ4กิโลกรัม 2,000 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม add ไลน์โทรมาสอบถามได้เลยครับผมเรามีกล้วยไม้ป่านานาชนิดนะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่านานาชนิด จัดส่งปลายทางเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ มัดต่อไปเลยเรื่อยๆแบบนี้นะ ผมก็จะมัดแบบนี้ไปเลยง่ายๆครับผมมัดแบบง่ายๆมัดกาบมะพร้าวมันอาจจะยังไม่เป็นทิศทางของมันนิดนึงเพราะว่าเราเอากอ มาแบบมาจากไม้ป่า body มันก็ยังจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะแตกกัวแตกยอดใหม่รวมกันออกมาสวยเองนะครับ ก็จะมัดกอแบบนี้เลย <coughs> แทงเขากำลังแทงตาดอกนะครับ กำลังแทงตาดอกตรงไหน มันเริ่มแทงตาดอกออกแล้วทุกป่านะครับผมเห็นไหมครับมาดูตรงนี้เลยเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเริ่มแทงตาดอก ตาดอกจะเริ่มออกมาครับผม อีกก้านเหลืองๆเนี่ยเขาไม่ได้ตายนะครับผมเขาจะออกดอกนะ ออกดอกแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ ยิ่งเป็นงานไม้กอแบบนี้ครับผม เวลาออกดอกก็จะสวยสะพรั่งมาออกมาเลยนะครับผมก็จะสวยสะพรั่งออกมาเลย คุ้มค่าครับ ซื้อไปแบบนี้งานไม้กอใหญ่ๆแล้วขายแบบนี้เลย ขายกอใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นกิโลนะครับผม <coughs> เป็นกิโลนะ เอาเลือกขึ้นมาอีก ผมก็จะติดแต่กอใหญ่ๆไปเลย สะใจไปเลย เวลาออกดอกก็จะได้สวยแบบสะใจ นี่ครับผมกอใหญ่ๆแบบนี้เลยกอนี้ก็ประมาณโล2 โลครับผม แปะติดไปเลยแบบนี้ แปะติดไปเลยแบบนี้ รากก็ เขาก็จะเดินไปกับกาบมะพร้าวที่เราติดนี่แหละครับ เราก็แต่งให้มันเป็นกอสวยหน่อย ไม้ป่ามาสภาพมันก็เป็นแบบมาแบบนี้ครับผมมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่กอนี้ใหญ่ไป ชุบ ลอง ชุบ ก็อยากใส่ใหญ่ๆมันถึงจะสวยเวลาออกดอก หรือสำหรับใครที่ต่อกับตอแบบนี้นะเอาตะปูตรึงได้เลยก็ได้นะครับผมติดตรึงไปเลยเขาก็ไม่เป็นอะไรครับ จะมัดยากนิดนึงกอใหญ่นะ สำหรับคำกิ่วนี้กำลังแทงตาดอกนะครับผมเป็นไม้ทางป่าอีสานนะค่อนข้างจะดอกสีเข้มนะครับผมดอกจะสีเข้มสวยเนาะ ดอกจะสีเข้มสวยผมก็จะมัดตึงแบบนี้ยันไว้ให้หน่อย อากาศหนาวครับผมวันนี้อากาศเย็นเลยแหละ เรามีกล้วยไม้ป่านำเข้าทุกชนิดนะครับผมโทรมาสอบถามได้ผมก็จะรีวิวลงอย่างเนี้ยวิธีปลูกง่ายๆแบบให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ธรรมชาติของไม้ป่านะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็อยากจะบอกให้เข้าใจก่อนว่ามันมาอาจไม่สวยหรอกครับผมแต่มันทน ไม้ป่ามันเลี้ยงทนครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบความทน <coughs> ดูแลแป๊บนึงพอรากเดินแล้วเขาก็แตกกองเขาได้ไปเรื่อยแล้ว ปล่อยดิ โอเคยันไว้แหละ
แต่ว่ามันมาโดนดอกอันนี้นะ
ช่างมัน ก็ให้มันอยู่ด้วยกันไปธรรมชาติไป เป็นร่ม จะมาติดตรึงอย่างนี้สักพักรากเขาก็เดินแล้วครับ ด้วยความที่เขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกอครับผมมันก็ตายยากเพราะกอแบบเนี้ยมันจะ อย่างน้อยๆต่ำอย่างต่ำๆเลยเป็น10 ปีเขาถึงจะเกาะกันเป็นกอแบบนี้ได้นะครับ <coughs> แล้วยิ่งจะออกดอกแล้วคือหายากแบบนี้ ที่มันหักแล้วก็เด็ดทิ้งหน่อย ดอกก็มาทางนี้เดี๋ยวเราค่อยแต่งกิ่งเขาออกดอกสิเดี๋ยวผมมัดอีกกอหนึ่งจะได้เป็นกอใหญ่สวยนะครับ จะได้เป็นกอใหญ่สวย มัดไว้แบบนี้เลยง่ายๆเลยครับผมเนี่ยครับผมมาแบบทิศทางไม้แบบนี้มันเห็นไหมเราก็แปะลงไปเลย เราก็แปะลงไปเลยให้เขาเป็นกออาจจะระยุงระยางหน่อยครับผมสักพักหนึ่งเขาแตกยอดใหม่เขาก็จะขึ้นเป็นกอของเขาทิศทางของเขาเองเนาะแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึง นะครับผมเอาไว้ในร่มลำไรก่อนก็จะดีนะครับผมแต่เขาทนแดดนะตัวนี้แต่แรกๆผมอยากให้เขาพักฟื้นก่อน แปะแบบนี้เลย ก็จะแปะแบบนี้เลยง่ายๆ จับเชือกหน่อยสิ เชือกฟาง อากาศเย็นครับวันนี้อากาศแปรปรวนนะด้วยปรากฏการณ์เอลนีโญนะฮะ อากาศแปรปรวนไปทั่วเลย เริ่มเป็นกอใหญ่ก็จะเริ่มมัดยากนิดนึงแต่สักพักหนึ่งเขาก็จะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนครับผมไม่นานหรอก เย็นเลยแหละในวันนี้จับน้ำตอนเช้ายังเย็นเลยครับ นี่มาจับดันไว้หน่อย ผมก็มัดติดข้างๆไว้กันกับช้างนี่แหละง่ายๆ ก็ สวย ก็ได้เป็นทรงพุ่มสวยแล้วเวลาออกดอกมันคงสวยมากนะครับผมปีนี้อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่งานกอนานๆทีจะได้มานะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลย ที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับคำกิ่วนะคลิปนี้คำกิ่วเลยสินค้ามีตลอดนะครับผมสินค้ามีตลอดนะ1กิโลกรัม800 บาทนะครับผม1กิโลกรัม800 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคำกิ่วสำหรับใครที่อยากได้ไปเกาะเป็นกอใหญ่ๆของผมเลยแบบนี้ก็ประมาณเป็นเกือบ10 โลเลยนะครับผม4กิโลครับผม4กิโล 2,000 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ สำหรับเอื้องคำกิ่วนะ กำลังแทงตาดอกสวยๆเลย เดี๋ยวไปอ้อมกับทางนี้ก่อน กอค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นนะฮะ กอค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นด้วยความที่ผมชอบอะไรที่อลังการอลังการเวลาแบบนี้มันก็เหมือนมัดตกแต่งไว้นะครับผมดีไซน์ไว้ให้เขาเป็นกอใหญ่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันกำลังก็จะแตกยอดแตกกอออกกำลังแทงช่อดอกออก อันนี้มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเรานะครับผมว่าเราจะให้มันไปอยู่ตรงไหน ดีไซน์ได้ พอดีไซน์เป็นกอใหญ่แล้วมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยได้ชมดอกในปีละครั้งนะครับผม มันก็จะโครงเคลงหน่อยนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยเอื้องคำกิ่วของเรา คำกิ่วของเราผมก็มัดเป็นกอใหญ่เลยนะครับผมก็มัดติดเป็นกอกันใหญ่แบบนี้สวยแบบนี้เลย นะ อาจจะเอามาเติมอีก อาจเอามาเติมเอาตะปูมาตรึงอีกเพื่อไม่ให้อยู่ดี ขอมัดอีกเชือกหนึ่งนะครับผมใครที่สนใจนะเอื้องคำกิ่วนะทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมรับสายนะครับผมรับสายเองและจัดส่งแพ็คจัดส่งให้นะทำการคัดและแพ็คจัดส่งให้นะครับผมไม้กอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคุ้มค่าครับ รากเขาจะได้เดินเร็ว แปะกับเสากับรากมะพร้าวแบบนี้ โอเคไม่ต้องมาเพิ่มแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคำกิ่วที่ผมมัดไว้ คำกิ่วที่ผมมัดไว้ตามมาดูผมมัดไว้ประมาณ
เดือน
เดือนเศษๆเนาะ ฝั่งนี้ อันนี้เราก็จะรีวิววิธีปลูกแบบง่ายๆครับผมไม่ซับซ้อนอะไรมาก เนี่ยครับ อันนี้ผมมัดเขาห้อยหัวลงแบบนี้ เนี่ยง่ายๆ ดูรากก่อนดูรากเขาก็จะเดินแล้วเนี่ยเห็นไหม รากเขาก็จะเดินสักพักยอดใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมาแล้ว รากเขาจะเดินนะฮะ ยอดใหม่เขาจะแตกขึ้นมาแล้วกำลังแทงช่อดอกสวยเลยครับเห็นไหมเนี่ย คือกล้วยไม้เวลาเขาออกดอกกล้วยไม้ป่าครับผมเขาจะทิ้งใบออกมาทั้งหมดทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผมทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผมคำกิ่วกำลังออกดอกแล้วผมจะมีกอใหญ่ให้ดูได้2กอผมมีกอใหญ่2กอสำหรับใครที่อยากได้งานกอใหญ่ๆสวยๆฟอร์มสวยๆเลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับผม งานกอใหญ่เลยนะครับผม กอใหญ่แบบบึ้มเลยนะครับ นี่กอใหญ่เลย สำหรับคำกิ่วกอใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับผม กอใหญ่เลยนะครับผม กอใหญ่สวยกำลังแทงช่อดอกเหมือนกัน2กอใหญ่2กอใหญ่นี่ผมเหมาให้ได้เลยทักมาถามผมได้เลยนะครับผมเหมาไปเลยเนี่ยกอใหญ่แบบบึ้มมากเห็นไหมครับฟอร์มสวยมาก ฟอร์มสวยมากเราเอาไปแปะกับต้นไม้ได้เลยครับผมแบบเนี้ยฟอร์มสวยมากแล้วกำลังแทงช่อดอกแทงตาดอกเนี่ย คือต้นใหญ่ นะครับผมคือใหญ่มหึมานะผมดูกับขนาดของผมเลยเนี่ยครับผม2กอนี้ผมเหมาให้ได้นะถ้าทักมานะครับผมขายให้ไปในราคาถูกๆไปชมดอกเลยตาดอกกำลังออกมาครับเต็มเลยนะฮะตาดอกกำลังออกเต็มเลยสำหรับคำกิ่วนะ สำหรับเอื้องคำกิ่วนะครับผม1กิโลกรัม800 บาทนะครับผมสำหรับงานกิโลนะ1กิโลกรัม800 บาท4กิโล 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องเข้าคำกิ่วกำลังแทงช่อดอกทั้งงานกิโลและงานกอใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยเนาะแล้วก็กดติดตามให้เพจทางเราให้เพจ Pos A Channel ให้ช่อง Pos A Channel ด้วยนะครับผมหรือใครอยากได้กล้วยไม้ป่าหลากหลายชนิดนะเข้าไปได้เลยเข้าไปชมได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมหรือใครที่ไม่รู้ว่าจะได้จะอยากได้สินค้าตัวนี้ยังไงนะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ในช่อง Pos A Channel ได้เลยเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับผมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องคำกิ่วหรือกล้วยไม้ป่านานาชนิดต่างๆโทรมาสอบถามได้เลยใครอยากได้ไปติดต้นไม้ครับเราขายไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยพร้อมออกดอกนะครับผมโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปปลูกกล้วยไม้ต่อก่อนครับสวัสดีครับ